ทุกคน นี่เป็นคืนแรกหลังจากที่อีฟฉีดวัคซีนมา ก็มีความรู้สึกได้ ก็ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้นอนเนาะเฮ็ดงานตั้งแต่กลับมา ก็ มีความรู้สึกได้ว่า รู้สึกปวดหัว ตึบๆ แล้วก็ มีฮอดน้ำมูกนะทุกคนตันดัง มีความรู้สึกว่าตัวเจ้าของร้อนขึ้นหรืออาจสิคิดไปเอง ยังบ่ทันได้ผ่านคืนแรก เดี๋ยวก็ รอดูพรุ่งนี้เช้าเนาะว่ามื้ออื่นอีฟสิ ออกมาสภาพยังไงเนาะอาจสิดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ เพราะว่า มันหัวก็สิ เป็นคืนแรก ก็กินยาลดไข้ไว้แล้ว แล้วก็กินน้ำหมอบอกให้กินน้ำเยอะๆว่าซั่นอีฟก็ กินน้ำเยอะๆ ก็ นี่แหละอีฟก็จะเริ่มมาอัปเดตตั้งแต่ คืนแรกเลยก็แล้วกัน มาอัปเดตคืนแรกหลังจากที่อีฟไปฉีดวัคซีน Pfizer เนาะ ก็ นี่แหละ ก็รอดูพรุ่งนี้เช้าว่า อีฟจะเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าอีฟจะมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งอีก อีฟบ่ไหวแล้ว อีฟหลับไป อีฟบ่รู้ว่าอีฟหลับไปโดนปานใด แต่ตอนนี้ก็อยู่ ช่วงประมาณ 00:58 ช่วงประมาณเที่ยงคืน58นาที ยังบ่ทันได้ข้ามคืนเลยทุกคน มีความรู้สึกได้ว่าตอนนี้นะ อาการอีฟบ่สู้ดีปานใดหลับตั้งแต่ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆอีฟหลับ อีฟก็มาตื่น6 ทุ่มนี่ล่ะ นอนบ่ได้ หนาว มื้อนี้แอร์ก็บ่ได้เปิด พัดลมก็บ่ได้เปิดหนาว แม่ก็เลยเอายามาให้กินยาลดไข้ แล้วก็วัดอุณหภูมิ อุณหภูมิก็สูงเติบอยู่ทุกคนร้อนแบบ ความร้อนมันออกจากตัวนะ รับบ่ได้เด้ทุกคน นอนไปก็นอนหลับบ่สนิท เดี๋ยวอีฟกินยาแล้วแล้วอีฟก็จะนอนแล้วทุกคน เดี๋ยวไปท่าเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าเนาะ ไปกันเลย ทุกคน หลังจากที่ นี่ก็เช้าวันที่2เนาะ
กินน้ำเย็นเซย กินน้ำเย็นเซย เป็นไข้ นี่ก็เช้าวันที่2หลังจากที่ เมื่อคืนผ่านพ้นมาได้ กว่าสิผ่านพ้นมาได้ก็ เป็นไข้หมดคืน ตอนนี้ก็ยังทรงมีไข้อยู่นิดนึง ก็ นี่แหละ อัปเดตเช้าวันที่2หลังจากไปฉีดวัคซีนมา ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อย เราก็ ท่าเบิ่งอาการอีก เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้คงที่บ่ทันได้โอเค 100% เพราะว่าก็ยังแสบกระบอกตาแล้วก็ แบบ ยังทรงมีความรู้สึกปวดหัวตึบๆอยู่เลย แล้วก็ปวดตรงแขนเนาะตรงแขนข้างที่ไปฉีดมานี่แหละทุกคน ก็ยังแบบมีความรู้สึกปวดๆอยู่เลย ก็ กินยาแก้ปวดไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูเย็นวันนี้เนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดสิอาการดีขึ้นไป เดี๋ยวรอดูกัน ทุกคน วันนี้ก็เป็น คืนวันที่2หลังจากที่ฉีดวัคซีน Pfizer มาแล้ว ก็ผ่านพ้นมาได้1คืน นอนก็เกือบบ่ได้เลย แบบ เป็นไข้ ไข้ขึ้นสูง ตอนนี้ก็ยังมีไข้อยู่นิดนึง รอดูพรุ่งนี้เช้า มื้ออื่นอาจสิดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ รอเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่า อาการอีฟจะ ดีขึ้นหรือจะแย่ลงยังไงก็รอติดตามพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นอีฟก็สิมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งอีก นี่ทุกคน นี่ก็เป็นวันที่3เนาะ ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆเราก็มากินข้าวกัน วันที่3หลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนมา การกินก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา เพราะเราก็ยังกินได้แซ่บดี ยำขนมจีน ยำขนมจีนเห็ดเข็มทอง ทุกคน สีสันคือบ่สีสันไปแล้ว เห็นเห็ดเข็มทองบ่ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ครบ 3 วันหลังจากที่ไปฉีดวัคซีน Pfizer มา กะมื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของสดใสขึ้นนิดนึง เพราะว่าบ่มีไข้แล้ว คำคิงเบิ่งเจ้าของกะปกติดี แต่ว่าก็มีความแบบเจ็บแขนอยู่นิดหน่อยเนาะ กะสำหรับไผที่ฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ ทักทายกันได้เนาะ อัปเดตตั้งแต่มื้อนั่นจนถึงวันที่ 3 ก็คือวันนี้นั่นเองทุกคน ก็อีฟขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้อีฟขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบาย